ทำสมาธิไปเพื่ออะไร ประโยชน์ของสมาธิคืออะไร บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
ทำสมาธิไปเพื่ออะไร ทำสมาธิไปเบื้องต้นเบื้องกลางเบื้องปลายคืออะไร ทำสมาธิมันได้อะไรไปสำเร็จอะไรคืออะไร เพราะฉะนั้นการ ที่เราจะรู้ว่า เราปฏิบัติแล้วได้อะไรก็เหมือนกันกับเรา กินข้าว เราก็กินข้าวไปแล้วได้อะไร ก็ได้อิ่ม มองซ้ายไป ก็ได้อะไรก็ได้มอง มองขวาไปก็ได้มอง แหงนหน้าขึ้นก็ได้แหงน ทำอะไรก็ได้นั่นแหละ คำว่าได้ของสมาธิของพระพุทธเจ้าคือละกิเลสได้ นี่คำว่าได้ แต่ถ้าละกิเลสไม่ได้ไม่เรียกว่าได้ เพราะฉะนั้นถ้า คำว่าปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไรเนี่ย ก็เพื่อได้หมดทุกอย่าง เพราะว่าวิชาการของ พระไตรปิฎกที่อยู่ในอภิธรรมการสั่งสอนอบรมธรรม ที่เรียกว่า มี การดับทุกข์ได้ด้วยกิเลส แล้วมีการตรัสรู้ตามพุทธเจ้าได้ แล้วมีการสงบได้มีการไม่ร้อนใจไม่ฆ่าคนไม่ไปติดคุกติดตารางเพราะใจร้อนไปฆ่าตัวตายไม่เป็นคนมีกิเลส หนาตาเถื่อนมีตนีเหนียวแน่นมีความไม่ดีคนธรรมดาที่ไม่ได้ทำบุญเลยอะไรเลยก็ต้องตกนรก ทำบุญไม่ถึงบุญไม่ถึงกุศลไม่ถึงบารมีทำความดีไม่ได้ทำความอดทนไม่ได้ทำความมีกิเลสตัณหาไม่ได้เอาออกทำความไม่สามัคคีกับใครทำความไม่อโหสิกรรมไม่ใครเลยก็เป็นบาปหมดตกนรกหมด ถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรมก็พูดง่ายๆว่าตกนรก ถ้าปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติเพื่อไม่ให้ตกนรก นรกทั้งเป็นก็คือตายทั้งเป็น เรียกว่าชื่อเสียงดับความดีดับเงินทองไม่มีความดีไม่เกิดทุกสิ่งทุกอย่างชิบหายไปป่วงทำอะไรก็ไม่ขึ้น นี่ก็เรียกว่า ชีวิตดับ นี่เรียกว่าเรา ไม่ได้ ลืมตาอ้าปากแม้แต่เป็นคนเราก็ไม่มีอะไรจะมาชูดให้เรา มีบุญที่จะไปส่งเสริมให้เรามีโชคลาภมีบุญส่งเสริมให้เรามี พระรักษาให้เรามีเทพมีพรหมมีเทวดาตามรักษามีความดีตามรักษาตัวเองมีความสามัคคีต่อผู้อื่นเราจะได้มีใจดีใจงามเขาจะได้รักเราทุกคนก็ไม่มีไม่มีแต่คนชัง คนที่ไม่เอา สมาธิมา วัดตัวเอง ก็ไม่ได้อะไรเลยก็เป็นบาปตกนรก คนที่คิดว่า ปฏิบัติไปเพื่ออะไรอันนี้ก็พอจะ พอจะ อนุโลมปฏิโลมว่าคนนี้ไม่รู้จักอะไรก็รู้จักถามรู้จักศึกษาหาความรู้ อันนี้ก็บอกได้ว่าให้ปฏิบัติธรรมคือถือศีล ทำบุญ แล้วก็สร้างศาลากุฏิสร้างน้ำสร้างถนนสร้างคนบุญสร้าง กิริยาการของบุญทุกชนิดของกิเลสตัณหาอันไหนที่มันมีมากๆตนีเหนียวแน่นไม่อยากรักใครเลยไม่อยากความดีกับใครอันนี้ก็แปลว่ากิเลสเต็มหัวเราก็ต้องได้เอาออกด้วยการทำสมาธิ การที่ไม่มีจิตใจ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อใครแสดงว่าเราไม่มีสมาธิ เราไม่มีบุญชาติปางก่อนมาให้ส่งเสริมให้เราทำความดีให้เราปล่อยวางได้มีให้มีสมาธิจนปลดปล่อยกิเลสตัณหาออกหมด ดับทุกข์ได้ด้วยความไม่มี จิตใจต้องไปโลภไปโกรธไปหลงก็แปลว่าเรา เป็นผู้มีบุญนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีพวกนี้ก็แปลว่าเป็นผู้ยังอยู่ในวนเวียนในบาปอยู่ แค่นี้ แสดงว่า ทำไปเพื่ออะไรก็เพื่อ ให้ละความโกรธความโลภความหลงได้เพื่อละความใจร้อนได้เพื่อละบาปได้เพื่อละความโง่ได้เพื่อละความทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่เป็น สังคมสงเคราะห์ตัวเองที่มันไม่เป็นบุญสำหรับเราที่มันไม่ได้กินได้อยู่ที่ดีที่เจริญที่มีคนมายกย่องนับถือศรัทธามีความ มีหน้ามีตามีศักดิ์ศรีในสังคมอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าคนดีสีสังคม นี่ก็คือคนบุญนี่ก็คือคนปฏิบัติธรรม ถึงแม้ว่าไม่ได้นั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ใส่บาตรใส่พกไม่ได้ทำบุญเลยก็ถือว่าเราอโหสิกรรมให้เพื่อนให้คนไหนคนไหนเราก็ได้บุญ เราขอขมาลาโทษต่อคนใดคนหนึ่งที่เราคิดว่าเรามีกรรมต่อเขามากๆหรือมีกรรมแล้วเขาไปถือสาความเราไปขอโทษขอขมาเขาก็แปลว่าเราได้ปฏิบัติธรรมแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างคำว่าทำทำทำก็คือทำ ที่กายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องจากความมีกิเลสจากความ ตั้งเป้าหมายไว้เอาแต่กิเลสที่เอาแต่ความได้ของตนเองเรียกว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ เขาเรียกว่าทิฏฐิมานะตนเองเป็นใหญ่ ทิฏฐิหนักทิฏฐิ เป็นวงจรของทิฏฐิไม่ออกจากตัวได้ ก็เป็นสิ่งที่ เลื่อนลอยในชีวิตจิตใจทุกวันทุกยามทุกเวลาก็จะมีแต่ความ คือทัวทางอยู่กับความ เดือดร้อนเนื้อร้อนใจทุกคนทุกเดี๋ยวนิดเดี๋ยวคิดถึงญาติเดี๋ยวคิดถึงลูกหลานเดี๋ยวคิดถึงสมบัติเดี๋ยวคิดถึงการจะไปจะมาเดี๋ยวคิดถึงจะตายคิดถึงป่วยคิดถึงจะไม่มีเงินใช้คิดถึงสารพัดอย่างนั้นงั้นงั้นงั้นก็อันนั้นก็มันยังไม่ได้ตรัสรู้เราคิดได้แต่เราอย่าไปเอาทุกข์นั้นมาถมหัวตัวเราหรือมาถมกายวาจาใจเราก็ถือว่าผู้ปฏิบัติธรรม ถ้าเราไม่เอาคิดเอาทุกข์มาเราก็ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม คือทำความดีคือทำความแสวงหาเขตบุญแสวงหาความหมดทุกข์พ้นทุกข์ นั่นเองแปลว่าได้ปฏิบัติธรรมแต่ไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง